When the sun's down and there's a tar up on the roof.
I didn't quite accurately know.
ในช่วงไม่กี่วันมานี้ก็มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นในฮอลลีวูดเมื่อมีการแถลงอย่างเป็นทางการจากครอบครัวของบรู๊ซ วิลลิสว่าเขากำลังเผชิญกับโรคอะฟาเซีย ซึ่งเป็นโรคทางสมองที่ทำให้สูญเสียความทรงจำและความสามารถในการสื่อสารทำให้เขาไม่สามารถจำบทได้ ส่งผลให้เกิดปัญหาต่อกองถ่าย จึงทำให้เขาต้องประกาศเกษียณจากวงการอย่างไม่มีทางเลี่ยง ปิดตำนานหนังคนอึดบนจอภาพยนตร์ไปตลอดกาล เพราะด้วยอาการของความเจ็บป่วย บวกกับอายุอานามที่ปาเข้าไปตั้ง 67 ปีแล้ว มันคงเป็นเรื่องยากที่ป๋าบรูซจะรักษาตัวและกลับมาเดือดได้อีกต่อไป วอลเตอร์ บรูซ วิลลิส นักแสดงแอคชั่นระดับตำนานของฮอลลีวูด เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม ปี 1955 ที่ประเทศเยอรมันตะวันตก โดยมีคุณแม่เป็นคนเยอรมัน และมีคุณพ่อเป็นทหารอเมริกันที่ประจำการอยู่ที่นั่น ณ ช่วงเวลานั้น เขามีน้องสาวหนึ่งคน และมีน้องชายสองคน ในครอบครัวที่เขานิยามเองว่าเป็นครอบครัวในชนชั้นกรรมชีพ เพราะพ่อของเขาได้ประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้แรงงาน ในยามที่ปลดประจำการ และพาครอบครัวย้ายกลับบ้านเกิดที่นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา แม้จะมีความสูงถึง 183 เซนติเมตร แต่เขากลับมีรูปร่างที่บอบบาง ไม่ได้มีมัดกล้ามตามแบบพิมพ์นิยม จึงเป็นเรื่องที่ผู้ชมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ที่เขากลายมาเป็นพระเอกหนังแอคชั่นระดับแถวหน้า เคียงข้างกับพระเอกกล้ามโตร่วมยุคอย่างอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์และซิลเวสเตอร์ สตอลโลน ในตอนที่เป็นเด็กนั้น เขาค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการพูดติดอ่าง เมื่อเขาเข้าเรียนที่ Penns Grove High School เขาจึงมักจะถูกเพื่อนล้อว่าไอ้หนุ่มบักบักเพื่อล้อเลียนการพูดไม่ชัดของเขา เขาจึงได้แก้ปัญหาด้วยการเข้าร่วมในชมรมการแสดง เพื่อใช้ทักษะในการแสดงหน้าเวที ฝึกฝนการออกเสียงอย่างหนัก จนเขาสามารถพูดชัดได้ในท้ายที่สุด หลังจากเรียนจบแค่ชั้นมัธยมปลายในปี 1973 เขาก็ได้ตัดสินใจเลิกเรียนเพื่อออกมาหางานทำทั้งเป็นยามในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ หรือขับรถรับส่งคนงานให้กับโรงงานของดูปองในนิวเจอร์ซีย์ก่อนที่จะทำอาชีพสุดท้าย นั่นคือการเป็นนักสืบเอกชน จากนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะหันมาเอาดีทางด้านการแสดง ด้วยการยื่นใบสมัครเข้ารับการอบรมการแสดงที่ Montclair State University จนจบการศึกษาในปี 1977 และเขาก็ได้ย้ายไปยังนิวยอร์กทันที ซึ่งที่นั่นเขาก็ทำมาหาเลี้ยงชีพเพื่อรอโอกาสทางการแสดง ด้วยการเป็นบาร์เทนเดอร์ในบาร์ที่ชื่อกามิกาเซ่บนเส้นทางการแสดง แม้เราจะมีภาพจำของบรู๊ซ วิลลิสในฐานะของ action star ระดับไอคอน แต่แท้จริงแล้วเขากลับเริ่มต้นชีวิตในวงการด้วยการเป็นนักแสดงในแนวคอมเมดี้ อาจเป็นเพราะรูปร่างที่ไม่ได้ล่ำบึกตามแบบสมัยนิยมของพระเอกหนังแอคชั่นในยุคนั้น ทศวรรษที่ 1980 เขาเริ่มต้นเส้นทางบนแผ่นฟิล์ม ด้วยการไปเป็นตัวประกอบที่นั่งอยู่กับที่เฉยๆ ไม่ได้มีบทพูดอะไรทั้งนั้น ในหนัง The Verdict 1982 ของพอล นิวแมน ไปเป็นตัวแสดงสำรองให้กับเอ็ด แฮร์ริสที่โรงละครท้องถิ่นในปี 1983 ภายใต้ชื่อเรื่อง Fool for Love ก่อนที่จะยึดบทนั้นเป็นของตัวเองในปี 1984 หลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย และได้ปรากฏตัวในซีรีส์ Miami Vice 1984 ในตอนที่ชื่อว่า No Exit และปรากฏตัวในบทรับเชิญในซีรีส์ Twilight Zone 1985 แต่บทที่เป็นจุดเริ่มต้นในอาชีพทางการแสดงของเขาจริงๆ ก็คือการเข้าร่วมฝ่าฟันกับผู้เข้าแข่งขันกว่า 3,000 คน เพื่อชิงบทนำของซีรีส์ฮิต Moonlighting 1985 ที่ได้สร้างภาพจำของเขาให้กับผู้ชมในฐานะนักแสดงสายคอมเมดี้ ซึ่งตัวซีรีส์ได้ประสบความสำเร็จอย่างสูง เขาได้รับรางวัลชนะเลิศในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากทั้งเวทีเอมมี่อวอร์ดและรางวัลลูกโลกทองคำด้วย และมันก็ได้สร้างติดต่อกันยาวนานถึง 5 ซีซั่น ผลของความดังจากซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เขาได้รับการว่าจ้างให้นำแสดงในหนังโฆษณาของบริษัทเครื่องดื่มยี่ห้อดัง ด้วยค่าตัวถึง 7 ล้านเหรียญซึ่งถือว่าสูงมากๆในยุคนั้น ก่อนที่เขาจะตัดสินใจไม่ต่อสัญญา เพราะเขาตั้งใจที่จะเลิกดื่มอย่างถาวร ทิ้งรายได้นับ10 ล้านดอลลาร์เพียงเพื่อจะแสดงจุดยืนของตัวเอง หลังจากที่วนเวียนอยู่ในแวดวงจอแก้วมานาน ในปี 1987 เขาก็ได้เปิดตัวในวงการจอใหญ่ ด้วยการเล่นเป็นพระเอก ประกบกับนางเอกสาวสุดฮอต คิมเบสิงเจอร์ ในหนังโรแมนติกคอมเมดี้ Blind Date ซึ่งก็ประสบความสำเร็จพอสมควร ก่อนที่จะเจ๊งสนั่นในหนังเรื่องต่อมา Sunset 1988 ที่ทำรายได้ไปเพียง 4.6 ล้านเหรียญ จากทุนสร้างที่สูงถึง 19 ล้านเหรียญเลยทีเดียว แม้จะเป๋ไปไม่น้อยกับหนัง Sunset แต่เขาก็กลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่ กับหนังที่สถาปนาความเป็นพระเอกแอคชั่นแถวหน้าให้กับเขามาจนถึงปัจจุบัน Die Hard 1988 ซึ่งถูกปฏิเสธไม่เล่นมาแล้ว ทั้งอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์และซิลเวสเตอร์ สตอลโลน เพราะพวกเขามองว่าหนังแอคชั่นที่สู้กันอยู่แต่ในตึก ไม่มีการระเบิดภูเขาเผากระท่อม ไม่มีปืนกล ไม่มีรถถัง ไม่ว่าจะมองยังไง ก็เห็นแต่แววจะเจ๊ง บทจึงตกมาอยู่ที่บรูซ วิลลิส ซึ่งเป็นเพียงพระเอกหนังตลกทางทีวี รูปร่างบอบบางอ่อนแอน ไม่ได้มีกล้ามท้องเป็นมัดๆ เหมือนพี่เบิ้มคนเหล็กกับพี่ใหญ่แรมโบ้เขา หนังจึงกลายเป็นเหมือนม้านอกสายตา ที่ใครต่อใครต่างพากันสบประมาทว่าเจ๊งแน่ แม้ว่าพระเอกอย่างวิลลิสจะเล่นฉากสตันด้วยตัวเองก็ตาม แต่มันกลับทำให้คนที่ดูถูกทั้งหลายต้องหงายเงิบ เพราะหนังทำเงินมโหฬารไปถึง 141 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างเพียง 35 ล้านดอลลาร์เท่านั้น จุดประกายให้กับหนังแอคชั่นแนวใหม่ ที่พระเอกไม่จำเป็นต้องมีหุ่นล่ำกล้ามบึกอีกต่อไป และบรูซ วิลลิสก็กลายเป็นพระเอกหนังแอคชั่นระดับแถวหน้าของฮอลลีวูดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ หลังจากที่เหนื่อยหนักกับการโดดตึกจากหนังเรื่อง Die Hard แล้ว เขาก็พักเบรกเพื่อไปเล่นหนังดราม่า In Country 1989 ซึ่งปรากฏว่าเจ๊งสนั่น จากทุนสร้าง 18 ล้านเหรียญ หนังทำเงินไปแค่3ล้าน5แสนเหรียญเท่านั้น บอกแล้วว่าอย่าเปลี่ยนแนว เล่นหนังตัวเองแล้วเจ๊งยับ แต่พอไปให้เสียงพากย์ตัวละครเด็ก ในหนัง Look Who's Talking 1 และ 2 ของจอห์นทราโวลตาในปี 1989 และปี 1990 กลับทำเงินรวมกันไปกว่า 400 ล้านเหรียญ ทั้งๆที่ใช้ทุนสร้างไปแค่ 30 ล้านเหรียญเท่านั้น ทศวรรษที่ 1990 หลังจากที่ล้มคว่ำขมำหงายกับหนังดราม่า Sunset ในยุคปลาย 80 เขาก็กลับมาอีกครั้งกับบทตำรวจจอมระห่ำจอห์นแมคเคลนในหนังภาคต่อ Die Hard 2 1990 และ Die Hard 3 1995 ซึ่งก็ทำเงินระเบิดระเบ้อเช่นเคย เปิดปี 90 แบบปีนขึ้นสู่ยอดเขา แต่แล้วเขาก็ต้องร่วงลงเหวอีกครั้งถึง 2 เรื่องติดๆกัน กับหนัง The Bonfire of the Vanity 1990 และ Hudson Hawk เหยี่ยวแสงมือเทวดา 1991 ซึ่งล้มเหลวบนตารางบ็อกซ์ออฟฟิศทั้งคู่ ก่อนที่จะได้โผล่มาหายใจเหนือน้ำแค่แวบๆ กับหนัง The Last Boy Scout 1991 และ Striking Distance ตำรวจคลื่นระห่ำ 1993 ที่ทำรายได้ไปพอทุ้มๆ แล้วก็ต้องร่วงลงไปอีกครั้งกับหนังสุดอื้อฉาวแห่งปี Color of Night ในปี 1994 แม้จะมีฉากรักอันเร่าร้อนระหว่างเขากับเจนมาร์ชที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นฉากรักที่ดีที่สุดอีกฉากหนึ่งของโลกภาพยนตร์ ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ก็ฟื้นมาได้อีกเฮือกกับหนังอย่าง Pulp Fiction เขย่าชีพจรเกินเดือด 1994 ที่ทำเงินไปเละเทะถึง 214 ล้านเหรียญ จากทุนสร้างแค่ 8.5 ล้านเหรียญเท่านั้น นอกจากนั้นก็ยังมี 12 Monkeys 1995 และ The Fifth Element 1997 ที่ต่างก็ทำเงินถล่มทลายทั้งสองเรื่อง หนัง 3 เรื่องต่อมาของเขา The Jackal 1997 ก็ถือว่าทำเงินอย่างงดงาม Mercury Rising 1998 รายได้ไม่คุ้มกับทุนสร้าง และเจ๊งสนั่นกับหนัง Breakfast of Champions 1999 ที่ทำเงินไปแค่ 178,278 ดอลลาร์ จากทุนสร้างที่สูงถึง 12 ล้านเหรียญเลยทีเดียว ก่อนที่จะปิดท้ายทศวรรษด้วยหนังที่ทำเงินมโหฬารอย่าง Armageddon 1998 และ The Sixth Sense 1999 เรียกว่าทศวรรษที่ 1990 ช่างเป็นทศวรรษที่สุดผันผวนของบรูซ วิลลิสเลยก็ว่าได้ ทศวรรษที่ 2000 เขาเปิดปี 2000 ได้อย่างงดงาม ด้วยหนังทำเงินอย่าง The Whole Nine Yards ที่ใช้งบสร้างเพียง 41.3 ล้านเหรียญ แต่เก็บรายได้ไป 106.4 ล้านเหรียญ แต่เขาก็ได้พลาดโอกาสสำคัญในการรับบทเจ้าพ่อคาสิโนตัวร้าย เทอร์รี่เบเนดิก ในหนังเรื่องดังแห่งปี 2001 Ocean's Eleven ประกบแบรด พิตต์และจอร์จ คลูนีที่สุดท้ายหนังได้แอนดี้ กาเซียเข้ามารับบทแทน เขาได้ขึ้นจอในหนังภาคต่อ Ocean's 12 ปี 2004 กับบทรับเชิญที่เขาเล่นเป็นตัวเอง ก่อนที่จะกลับมาเล่นหนังแนวเหนือจริง ที่ทำเงินไปได้อย่างสวยงามในปี 2005 Sin City และไปเล่นหนังเจ๊งอย่าง Hostage ปี 2005 ที่ในมุมมองของแอดมันช่างเป็นหนังที่เดือดและสนุกเอามากๆ แต่มันก็ทำเงินไปแค่ 78 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 75 ล้านเหรียญซึ่งถือว่าขาดทุนยับเยิน เพราะจุดคุ้มทุนของหนังต้องทำรายได้อย่างน้อย 150 ล้านเหรียญขึ้นไป ยังไม่หยุดแค่นั้น เขายังเจ๊งต่อไม่รอแล้วนะ กับหนัง Perfect Stranger ปี 2007 ที่แม้จะขึ้นจอประกบสาวร้อนอย่างฮัลลี่เบอร์รี่แล้วก็ตาม ก่อนที่จะกลับมากู้หน้าได้ในภาคที่ 4 ของหนัง Die Hard Live Free or Die Hard ปี 2007 ที่ทำเงินไปได้ถึง 388 ล้าน จากทุนสร้าง 110 ล้านเหรียญ ถือว่าเป็นของตายสำหรับหนังในแฟรนไชส์ชุดนี้ ที่สร้างเมื่อไหร่ก็ทำเงินถล่มทลายเมื่อนั้น ทศวรรษ 2010 เขาเปิดทศวรรษที่ 2010 ในแบบที่ไม่ค่อยเป็นมงคลนัก เมื่อเขาไปรับเล่นหนังแอคชั่นฟอร์มเล็กๆ ของผู้กำกับเควิน สมิธ Cop Out 2010 ซึ่งก็ไม่ได้ทำเงินอะไรเลย จากทุนสร้าง 30 ล้านเหรียญ หนังทำเงินไปได้แค่ 56 ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่ถึงจุดคุ้มทุนซะด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่เขาได้มาจากการเล่นหนังเรื่องนี้ นั่นก็คือเสียงร่ำลือถึงการเป็นคนที่ทำงานด้วยยากเข้าตำราของดาราจากนรก เพราะผู้กำกับเควิน สมิธถึงกับผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับเขาอีกเลย เพราะเขาไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลย ไม่แม้แต่จะถ่ายโปสเตอร์เพื่อใช้ในการโปรโมทหนังด้วยซ้ำ และในปีเดียวกันนี้ เขายังได้ไปร่วมงานกับซิลเวสเตอร์ สตอลโลนและอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ในหนังรวมดาวพระเอกนักบู๊รุ่นเดอะ The Expendables ที่ก็ทำเงินไปอย่างสมศักดิ์ศรี และเป็นหนังที่ได้ชื่อว่าเป็นที่รอคอยของผู้ชมมากที่สุด ที่จะได้เห็นคนเหล็ก แรมโบ้และคนอึดมาขึ้นจอร่วมกัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในยุค peak ๆของพวกเขา เขายังได้กลับมาในหนังภาคต่อในปี 2012 ก่อนที่จะถูกสตอลโลนตะเพิดออกจากกองถ่ายภาค 3 ไป เพราะความเขี้ยวและความหน้าเงิน โดยพ่อแรมโบ้ได้ถ่มถุยใส่คนอึดไล่หลังว่าทั้งโลภและขี้เกียจ เพราะเขาเรียกค่าตัวในการถ่ายทำแค่ 4 วันถึง 4 ล้านเหรียญ ทั้งๆที่ตกลงกันไว้แล้วที่ 3 ล้าน หมดโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร้ายวัยแซยิดอีกต่อไป เขามีหนังฮิตส่งท้าย Looper 2012 ที่ทำเงินไปถึง 177 ล้านเหรียญ จากทุนสร้างแค่ 30 ล้านเหรียญเท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็เริ่มลดเพดานลงไปเล่นหนังเกรด B เกรด C ไปจนถึงหนังที่สร้างเพื่อส่งตรงลงวิดีโอ เขาเริ่มเล่นหนังแผ่นอย่างเป็นจริงเป็นจังในช่วงกลางทศวรรษที่ 2010 เป็นต้นมา แต่เห็นแกรับเล่นหนังแผ่นเหมือนคนร้อนเงินแบบนี้ แต่รายได้กลับดีอย่างไม่น่าเชื่อ เขาได้รับค่าตัวต่อเรื่องถึง 2 ล้านเหรียญจากการเข้ากล้องแค่ 2 วัน และมี airtime บนจอแค่เรื่องละไม่เกิน 15 นาที งานสบายแต่ได้เงินเยอะ จะหนังผงหนังแผ่นก็ช่างมันว่างั้น เพราะงกและเขี้ยวขนาดนี้ เขาจึงมีสินทรัพย์ที่ได้รับการประเมินในปี 2022 ถึง 250 ล้านเหรียญเลยทีเดียว เขายังมีหนังฮิตๆในช่วงทศวรรษที่ 2010 อีกมากมายหลายเรื่อง เช่น ภาคที่ 5 ของหนัง Die Hard A Good Day to Die Hard 2013 ที่ทำรายได้ถล่มทลายถึง 305 ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง 92 ล้านเหรียญ Red คนอึดต้องกลับมาอึด 2010 G.I. Joe Retaliation 2013 และ Glass 2019 เป็นต้น ในทศวรรษที่ 2020 ซึ่งเป็นช่วงท้ายๆในวงการ ก่อนที่เขาจะเกิดการเจ็บป่วย จนต้องประกาศ retire ไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ในบรรดาหนังที่เขาเล่นทั้งหมด 21 เรื่อง ทั้งที่ออกฉายไปแล้ว และยังไม่ได้ออกฉาย ตั้งแต่ปี 2020 จนถึงต้นปี 2022 ล้วนแล้วแต่เป็นหนังที่สร้างแล้วส่งตรงลงวิดีโอทั้งนั้น ไม่มีหนังสตูดิโอฟอร์มใหญ่แม้แต่เรื่องเดียว นับว่าเป็นการปิดตำนานที่ดูจะไม่ค่อยสวยงามนักสำหรับอดีตพระเอกหนังแอคชั่นระดับแถวหน้าที่อยู่คู่กับฮอลลีวูดมานานกว่า 4 ทศวรรษ ที่ต้องมาปิดท้ายด้วยการเล่นแต่หนังแผ่นแบบนี้ ดูมันไม่สมศักดิ์ศรีเอาซะเลย บรูซ วิลลิสมีผลงานการแสดงทั้งหมดกว่า 144 เรื่อง ตลอดระยะเวลา 44 ปีที่เขาอยู่ในวงการ ตั้งแต่ปี 1978 จนถึงปี 2022 หนังทั้งหมดที่เขาแสดงได้ถูกประเมินไว้ว่าทำเงินรวมกันเฉพาะในอเมริกากว่า 3,000 ล้านเหรียญเลยทีเดียว บรูซ วิลลิสได้ผ่านการแต่งงานมาแล้ว2ครั้ง ครั้งแรกกับนางเอกสาวเดมี่ มัวร์ในปี 1987 ก่อนที่จะหย่ากันในปี 2000 พวกเขามีลูกสาวด้วยกัน 3 คน ครั้งที่ 2 กับเอมม่า เฮมมิงวิลส์ซึ่งเป็นทั้งนางแบบและนักแสดงเช่นกัน ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกัน 2 คน ความเจ็บป่วย อันที่จริงเขาอาจมีอาการป่วยมานานแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ จนกระทั่งในเดือนมกราคมปี 2021 เขาถูกพนักงานของห้างแห่งหนึ่งเชิญตัวออกจากอาคาร เพราะเขาไม่ยอมใส่มาสก์ทั้งๆที่มีกฎว่าทุกคนต้องใส่ เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 หลายคนอาจคิดไปว่านี่เป็นการก่อเรื่องอีกครั้งของวิลลิส แต่ความจริงคือเขาได้เริ่มสูญเสียความทรงจำไปแล้ว จากการป่วยด้วยโรคอะฟาเซีย ซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับทางสมอง ซึ่งจะทำให้คนที่ป่วยสูญเสียความสามารถในการสื่อสารและความทรงจำ จนทำให้เขาไม่สามารถที่จะจำบทหรือโต้ตอบกับนักแสดงคนอื่นได้ หลายคนที่เคยร่วมงานกับเขาก็แอบสงสัย เพราะวิลลิสจำตำแหน่งหน้ากล้องถ่ายทำของเขาไม่ได้ แถมยังลืมบทพูดอยู่บ่อยๆ จนทีมงานคิดว่าเขามีปัญหาในการฟัง จึงใช้วิธีซ่อนหูฟังแล้วบอกบทให้กับเขา แต่เขาก็ทำตามไม่ได้อยู่ดี เพราะเขาไม่รู้ความหมายของคำพูดเหล่านั้นอีกต่อไป หลายๆ เรื่องผู้กำกับต้องรื้อบทใหม่ ให้เขามีบทพูดแค่ 5 หน้า จากที่เคยมีถึง 15 หน้า ในที่สุดทุกสิ่งก็ไม่อาจปกปิดได้อีกต่อไป ครอบครัวของเขาได้ออกมาประกาศว่า เขาจำเป็นต้องเกษียณออกจากวงการ เพราะเขาป่วยเป็นโรคอะฟาเซีย ซึ่งมันจะทำให้เขาสื่อสารกับใครไม่ได้อีกต่อไป ปิดตำนานของคนอึดบนจอภาพยนตร์ตลอดไป และเราจะไม่ได้เห็นเขาในบทของจอห์นแมคเคลนจากหนังชุด Die Hard ที่มีข่าวว่ากำลังจะสร้างภาค 6 อีกแล้ว ขอบคุณสำหรับการสร้างความสุขบนแผ่นฟิล์มให้กับพวกเราตลอด 44 ปีที่ผ่านมา เราจะไม่ลืมคุณตลอดไป ผู้หมวดจอห์นแมคเคลน บรูซ วิลลิส